อ่ะมาดูอีกข้อหนึ่งนะนี่ก็เป็นโจทย์อีกลักษณะหนึ่งซึ่งสอวนชอบเอามาออกนะไม่ใช่เฉพาะสอวนนะแพทหนึ่งก็เคยเอามาออกแบบนี้เชื่อไหมนะแล้วก็หลายๆที่ข้อสอบเตรียมอาจจะเอามาออกก็ได้นะไม่มีใครรู้เพราะว่าอะไรข้อนี้ดูเหมือนยากแสดงว่าอะไรแสดงว่ามันต้องมีเทคนิค มันต้องมีเทคนิคเราไปดูโจทย์กันมันเป็นสไตล์โอ้โหอันนี้ก็ยกกำลังสามนี่ฐานเป็นยกกำลังสองนะแล้วทั้งหมดยกกำลังสามนี่ก็เหมือนกันเห็นไหมยกกำลังโอ้โหถ้าข้อนี้นะน้องทำตรงๆโอ้โหน้องสุดยอดโหด แสดงว่าอะไรแสดงว่าข้อแบบนี้ต้องมีเทคนิคเดี๋ยวครูจะมาพิสูจน์เทคนิคให้ดูแล้วน้องจำเอาไปใช้เป็นสูตรสำเร็จได้เลยนะสิ่งแรกที่น้องจะต้องรู้และสังเกตสังเกตดูว่าก้อนนี้เป็นก้อนก้อนหนึ่งอันนี้ก็เป็นก้อนก้อนหนึ่งก้อนนี้ยกกำลังสามก้อนนี้ยกกำลังสามก้อนนี้ก็ยกกำลังสามโจทย์สไตล์นี้มันจะเป็นสไตล์ที่ว่าให้น้องสังเกตดูว่าตอนนี้ไอ้ตัวนี้กับตัวนี้นะมาบวกกันแล้วได้ตัวนี้พอดีน้องลองสังเกตดูนี่ x กำลังสองบวกสอง x กำลังสองได้สาม x กำลังสอง สาม x ลบ x ได้สอง x ลบสี่ลบหนึ่งได้ลบห้า รูปแบบนี้เป็นรูปแบบพิเศษรูปแบบหนึ่งซึ่งถ้าน้องรู้เทคนิค ไม่ยาก สอนเทคนิคให้นะอย่างเมื่อกี้ที่ครูบอกถ้าเกิดเราให้ก้อนนี้เป็น A ก้อนนี้เป็น B ก้อนนี้เป็น A บวก B นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้แน่ๆก็คือเราให้ A เป็น x กำลังสองบวก สาม x ลบสี่ B ก็จะเป็น สอง x กำลังสองลบ x ลบหนึ่ง A บวก B ก็จะกลายเป็น สาม x กำลังสองบวก สอง x ลบห้า นะเมื่อเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะสิ่งที่เราต้องทำก็คือพิสูจน์เดี๋ยวครูจะพิสูจน์ให้ดูแล้วน้องจำก้อนนี้ไปใช้ นะสังเกตดูว่าข้อนี้มันเป็น a กำลังสาม บวกด้วย b ยกกำลังสามเท่ากับอะไรเท่ากับ a บวกด้วย b ทั้งหมดยกกำลังสามเราพิสูจน์ตรงนี้ให้ได้ เรามาดูกันนะตรงนี้เป็นกำลังสามสมบูรณ์นะสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยเป็นกำลังสามสมบูรณ์ลองไปทบทวนดูนะครูไม่ทบทวนแล้วล่ะนะ a กำลังสามบวก b กำลังสามก็จะได้หน้ากำลังสามบวกสามหน้ากำลังสองหลังบวกด้วยสามหน้าหลังกำลังสองแล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสาม นะใครยังไม่ได้ลองไปทบทวนดูนะ สังเกตดูนี่ a กำลังสามเหมือนกัน b กำลังสามเหมือนกันหักล้างกันได้หักล้างกันได้อย่างนี้เลยสิ่งที่เราได้มาสังเกตดูนะตรงนี้เราดึงตัวร่วมปุ๊บปุ๊บออกมาได้เลยนะดึง สาม เอ บี ออกมา ข้างในนี้ก็จะกลายเป็นอะไรเป็น A บวกด้วย B อย่างนี้เท่ากับศูนย์เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมสังเกตดูเมื่อเป็นเช่นนี้เสร็จปุ๊บสิ่งที่เราได้แน่ๆสิ่งที่เราได้แน่ๆถ้าก้อนนี้คูณก้อนนี้แล้วเท่ากับศูนย์จะได้ว่าก้อนนี้ก็เป็นศูนย์ก็คือ a เป็นศูนย์ตัวหนึ่งหรือนะหรือหรือคือใช้ได้หมดเลย b ก็เป็นศูนย์ตัวหนึ่งหรืออีกมีสามก้อน หรือ a บวก b เป็นศูนย์ นี่แหละคือข้อสรุป ข้อสรุปก็คือน้องสามารถเอาเนี่ยไปใช้ได้เลยเอาไปแก้สมการได้เลยเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าจากอันนี้มาแก้สมการนะเท่ากับศูนย์อันนี้ก็เท่ากับศูนย์แล้วก็อันนี้เท่ากับศูนย์ แก้สมการเสร็จปุ๊บนั่นแหละคำตอบทั้งหมดเป็นคำตอบของข้อข้อนี้โอเคไหมนะเรามาดูกันทีละตัวเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราจะได้ว่าอะไร a เป็นศูนย์ นะ a เป็นศูนย์คืออะไรเรามาดูกันนะ a เป็นศูนย์ a เท่ากับศูนย์ a คืออะไร x กำลังสองบวก สาม x ลบสี่เท่ากับศูนย์ ข้อนี้เขาให้หาอะไรเขาให้หาผลคูณของรากของสมการนะผลคูณของรากของสมการเนี่ยถ้าใครรู้เทคนิคแล้วนะอันนี้สำหรับคนที่รู้เทคนิคแล้วนะผลคูณของอันนี้คืออะไรผลคูณ ของคำตอบ ของสมการ คืออะไรใครรู้บ้างใครรู้บ้างใครรู้บ้างมันคืออะไรให้สังเกตดูนะถ้าหน้า x กำลังสองเป็นหนึ่งปุ๊บเนี่ยนะ ตัวเนี้ย เป็นผลบวกของคำตอบสมการเครื่องหมายตรงข้ามผลบวกของคำตอบสมการของชุดนี้คือลบสามผลคูณคือตัวนี้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าคนเป็นเทคนิคแล้วนะไม่ต้องคิดอะไรเลยผลคูณของคำตอบสมการข้อนี้คืออะไรคือ ลบสี่จบเลย โอเคไหม ตัวต่อไป b เท่ากับศูนย์ b เท่ากับศูนย์คืออะไรคือ สอง x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ ถ้าต้องการหาผลคูณของคำตอบสมการให้ทำหน้า x กำลังสองให้เป็นหนึ่งซะก่อนโดยเอาสองหารตลอด เอาสองหารตลอดก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบ x ส่วนสองลบหนึ่งส่วนสองเท่ากับศูนย์ เมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยผลบวกของคำตอบของสมการข้อนี้คือ บวกหนึ่งส่วนสอง ผลคูณของคำตอบสมการคือลบหนึ่งส่วนสองไม่ต้องคิดอย่างอื่นเลยไม่ต้องแก้สมการด้วยนะผลคูณ ของคำตอบ เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสองอ่าได้มาแล้วสองตัวอีกตัวหนึ่งนะ a บวก b เท่ากับศูนย์ ได้อะไรออกมาได้อะไรออกมาก็เป็น สาม x กำลังสอง บวก สอง x ลบห้าเท่ากับศูนย์เหมือนเดิมทำให้หน้า x กำลังสองเป็นหนึ่งเอาสามหารตลอด x กำลังสามบวกเศษสองส่วนสาม x ลบเศษห้าส่วนสามเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมเลยผลคูณคำตอบคือ ผลคูณ ของคำตอบส่วนนี้นะ เท่ากับลบเศษห้าส่วนสาม ถ้าเป็นผลบวกจะตอบเท่าไหร่ถ้าเป็นผลบวกจะเป็นลบเศษสองส่วนสามคือตัวนี้โอเคไหมนี่คือเทคนิคถ้าหนูเราน้องรู้เทคนิคปุ๊บง่ายเลยเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คืออะไรเพราะฉะนั้นทั้งหมดเลยคำตอบของข้อนี้คือ ผลคูณ ของคำตอบ ทั้งหมด นะทั้งหมดเลยนะ ของสมการ <coughs> เท่ากับอะไรบ้างมีอะไรบ้างผลคูณเป็นลบสี่ตัวหนึ่ง ลบหนึ่งส่วนสองตัวหนึ่งแล้วก็ลบห้าส่วนสามอีกตัวหนึ่งแล้วเราก็หาซะ ปุ๊บ แล้วเราก็ตัดนะตัดตัด ก็จะเป็นอันนี้ก็เป็นลบปุ๊บนะได้เท่าไหร่ลบจะลบจะลบเป็นลบห้าสองเป็นสิบเศษสิบส่วนสามนี่นี่คือคำตอบของสมการ นะสังเกตดูโหมันมีเทคนิคต้องหลายส่วนที่น้องจะต้องเรียนรู้นะแล้วน้องจะหาเทคนิคพวกนี้ได้อย่างไรขั้นแรก ถ้าถ้าน้องมีทุนทรัพย์พอซื้อหนังสือนะซื้อหนังสือมานั่งอ่านมีหนังสือเยอะแยะที่น่าสนใจเดี๋ยวนี้โอ้โหหนังสือน่าสนใจเยอะแยะเอามานั่งฝึกอ่านดูแต่ถ้าเกิด ฝึกอ่านแต่อย่าอย่าซื้อเล่มเดียวอย่าซื้อเล่มเดียวซื้อหลายๆเล่มที่มันมีหลายๆรูปแบบเอามาฝึกทำเยอะๆนะฝึกทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งนะเดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวคลิปต่อไปครูก็จะมีโจทย์ ที่มันมีรูปแบบที่มันซับซ้อนมีเทคนิคดีๆมาให้น้องได้ดูอีกโอเคเจอกันคลิปถัดไป